พระพุทธเจ้าท่านสงสารเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็สงสารเรา ท่านต้องการให้เราเจริญก้าวหน้า แต่พวกเราทั้งหลายไม่เจริญก้าวหน้าเพราะเราชอบทำผิด ผิดแล้วผิดเล่า ซ้ำๆซากๆอยู่นั่นแหละ รู้ว่ามันไม่ดีก็ยังไปคิดมันอยู่ รู้ว่ามันไม่ดีก็ยังไปพูดมันอยู่ รู้ว่ามันไม่ดีก็ยังไปทำมันอยู่ เรามันเจ็บมาหลายครั้งเนี่ย มันก็ไม่จำ ไม่เข็ดไม่หลาบ เราทนต่อความอยากความต้องการของตัวเองไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านให้เราหนักแน่นเข้มแข็ง ถ้ามันจะตาย ก็ตายเสียเลยดีกว่าที่เราจะไปทำผิดไปทำบาป ถ้าเราทำผิด ก็เท่ากับเราเองนี่แหละเป็นคนทำร้ายตัวเอง ไม่ใช่มีใครมาทำร้ายเรานะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำผิด ก็เท่ากับเราเองนี่แหละเป็นคนทำร้ายตัวเองในวัฏฏะสงสาร เช่นวันนี้ เราคิดไม่ดีกับคนอื่น พูดไม่ดีกับคนอื่นทำไม่ดีกับคนอื่น นั่นแหละคือการเราทำร้ายตัวเอง เพราะการกระทำนั้นๆมันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเองในภายภาคหน้า คนเราเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมากๆนะ แล้วก็ขี้เกียจเป็นปฏิปทา สมมุติว่าในตัวเรานี่แหละถ้าเรามาเทียบกับพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าท่านไม่ติดในความสุขไม่ติดในความสะดวกไม่ติดในความสบาย ท่านไม่มีความเกลียดค้าน เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรานี่นะ ส่วนใหญ่ความขยันที่จะพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองแก้ไขกายวาจาใจของตัวเองน่ะ มันน่าจะไม่ถึงสักสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่คนเรามันเห็นแก่ตัว มันก็เข้าข้างตัวเอง คิดว่าตัวเองขยันอยู่นั่นแหละ เพราะมันเป็นความเคยชิน มันเป็นความเคยชิน คนเราถ้ามันขยัน มันได้เป็นพระอริยเจ้าไปแล้ว ถ้ามันขยันเนี่ยมันรวยมันมีฐานะไปมากกว่านี้แล้ว ความขยันนี้ดีมาก พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทุกคนเป็นคนขยัน อย่าได้เป็นคนขี้เกียจเป็นอันขาด พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา อย่าให้คนอื่นหนักใจกับเรา อย่าให้พ่อแม่ต้องหนักใจกับเรา ว่าเราเป็นคนขี้เกียจเป็นคนไม่รับผิดชอบเป็นคนไม่ตั้งใจทำงาน ไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจศึกษา เป็นบุคคลไม่ดิ้นรนสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างคุณธรรมคุณงามความดี สิ่งที่ผ่านมานั่นน่ะให้ทุกคนจดจำไว้ว่ามันเป็นความผิดพลาดในชีวิตของเราที่เราเป็นคนขี้เกียจ เป็นคนไม่ขยันเป็นคนเห็นแก่ตัว บริโภคปัจจัยของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไม่สร้างคุณธรรมคุณงามความดี เสพสุขเสพสบายไปวันๆอย่างนี้มันแย่ใช้ไม่ได้นะ ต้องขยันขึ้นอีกต้องรับผิดชอบขึ้นอีก เหนื่อยก็ช่างมันผอมก็ช่างมันตัวดำก็ช่างมัน พระพุทธเจ้าท่านให้เราเป็นคนเสียสละเป็นคนรับผิดชอบ เป็นคนเพื่อที่จะเรียนเพื่อที่จะศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อจะได้เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูพ่อแม่ญาติพี่น้องวงตระกูล เรามันมีนิสัยเก่านิสัยเดิม ถ้าเราไม่กระตือรือร้นถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มันเกิดมาอีกกี่ชาติมันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะ การกินการเที่ยวการอยู่สบายนี่แหละเขาเรียกว่ามันเป็นอบาย มันเป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความตกต่ำยากจนในอนาคตนะเป็นกาฝากของสังคม เราจะเป็นกาฝากของคุณพ่อคุณแม่ของอากงอาม่านี้มันคงไม่ได้ มันคงไม่ดี เราต้องเป็นคนมาแก้ไขสถานการณ์ เพื่อให้ พ่อให้แม่มีความสุขกายมีความสบายใจ ในยามเมื่อแก่เฒ่านะ มนุษย์สายพันธุ์ใหม่เนี่ยคือมนุษย์ที่ขยัน ถ้าไม่มีความขยันหมั่นเพียร ไม่มีความรับผิดชอบนี้เขาไม่เรียกว่ามนุษย์สายพันธุ์ใหม่นะ สายพันธุ์เก่ามันไม่ดีมันขี้เกียจขี้คลาน มันพากันมาแต่งแต่หน้าแต่งแต่ผมแต่งแต่ฟัน มันมาแต่งแต่ผิวมันไม่ถูกต้อง มันต้องแต่งปฏิปทา เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง ไม่สนใจเรื่องหน้าตาผิวพรรณ มันจะดำจะผอมอะไรไม่ต้องไปสนใจเนี่ยกระตือรือร้นในการเรียนการศึกษาในการเสียสละ เราอย่าไปมีความเห็นผิดๆนะ กลัวคนอื่นจะไม่รักเรากลัวคนอื่นจะไม่สนใจกลัวคนอื่นจะไม่ยินดีในเรา คนจะงามงามอยู่ที่ศีล คนที่จะสวยสวยอยู่ที่กิริยามารยาท คนที่แก่แก่ศีลธรรมแก่ความรู้ แก่ในการประพฤติในการปฏิบัติ ไม่ใช่คนเกิดนานนะ ถ้าไม่มีการประพฤติไม่มีการปฏิบัติเนี่ย มันก็เหมือนกับแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นาน ซึ่งมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าท่านให้เราพากันคิดดีๆ รวบรวมพลังใจดีๆว่าเราต้องทำได้เราต้องปฏิบัติได้ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติได้ เมื่อพระอรหันต์ท่านปฏิบัติได้ เมื่อคนที่ดีๆเขาปฏิบัติได้ เราก็ต้องปฏิบัติได้ เพราะเราก็หายใจเหมือนกัน ทานอาหารเหมือนกัน นอนเหมือนกัน เราต้องทำได้ รวบรวมกำลัง รวบรวมสติปัญญา เพื่อใจมันจะได้มีความเชื่อมั่นความตั้งมั่น เราเกิดมาทั้งทีเราต้องทำแต่ความดีให้ได้